เสร็จแล้ว ต่อไปเป็นอะไรแม่ ต่อไปเป็นล้อ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เป็นล้อ
แม่ตั้งกล้องอ่ะ
ต่อไป
ไหนไม่ใช่ no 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 เขายังไม่ได้บอกให้เราใส่ อ่ะ ติดไฟเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เขาบอกว่าให้เราหาสีเหลือง สีเหลืองอ่อนสองอัน สีเหลืองอ่อน สีเหลืองอ่อนแบบนี้แบบนี้ สองอัน โอเค วางไว้แล้วครับ โอเคสองอันเลยสองอัน หาอีกอันนึง โอเค วางไว้ แล้วเขาก็บอกว่าให้เราหาตะแกรง ตะแกรงสีเทา ตะแกรงสีเทาดูซิมีไหมสีเทา นั่นแหละ อันเดียว อันเดียวเขาขออันเดียว วางไว้ แล้วเขาก็บอกว่าให้เอาสีเหลืองแบบนี้ ทึบๆสองอัน ใช่ โอเค วาง วางไว้เลย วางไว้ โอเคสองอัน อีกอันนึง สีเหลือง สีเหลืองอีกอันนึง สีเหลืองอีกอันนึง โอเค มาต่อกันเลย เขาบอกว่าให้เราเอาสีเหลือง เดี๋ยวแป๊บนึงลูก เอาสีเหลืองต่อตรงนี้ ต่อตรงสีเทาอ่ะ ตรงนี้ กันใช่ใช่ ใช่ โอเค
อ้าว บางทาง
นี่ไงนี่ไง <laughs> หนึ่งสองสามอึสอ่ะตาป้อง นั่นแหละ ติดไปแล้วครับ
ไม่ใช่
<laughs> ได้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 
กัน
โอเค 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 กดไป กด กด อืม อืม เสร็จแล้วเขาบอกให้เอาสีเหลืองทึบๆเนี้ยติดตรงนี้ เย่ ติดตรงนี้ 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 ตรงสีน้ำตาล ตรงนี้ เดี๋ยวแม่บอก ตรงนี้ครับ ตรงสีเหลืองตรงนี้ ใช่ ใช่แม่ช่วยจับแม่ช่วยจับ นี่นี่เขาติดตรงนี้ นี่ นะ กดเลย ใช่ แล้วก็ติดตรงนี้ สีเหลือง สีเหลือง สีเหลืองอันนี้ เอาสีเหลืองก่อน ติดตรงนี้ อ่ะ กด กดเลย กดให้แน่น โอเค แล้วเขาก็บอกว่าให้เอาสีเทาติดตรงนี้ ใช่ ได้ยัง
ได้เป็นรถแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว มาต่อ แล้วเขาบอกว่าให้เราเอาแผ่นสีเหลืองสองอัน โอเค วางไว้ แล้วเขาบอกว่าเอาสีขาว เหลี่ยมสีขาวสี่อัน ได้กี่อันละ
สองตัว
แล้วก็หาอีกสอง เอาอีกสอง เอาอีกสอง
นี่
ใช่ เอามาอีกสอง เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มอีกสอง ให้เป็นสี่อ่ะ เอาอีกหนึ่ง นับซิครบยัง ครบสี่อันยัง
หนึ่ง สอง สาม สี่
ครบแล้ว เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้เราเอาสีขาว สีขาวติดอย่างนี้
อ๋อ
ติดอย่างนี้
ใช่
ใช่ ป้องก็ติดอีกฝั่งหนึ่ง กลับด้านครับลูก กลับด้าน ใช่ ใช่แล้วก็อันนี้ก็ติด
นี่ของแม่
ใช่ ติดฝั่งนี้ ได้ไหม ติดนะ แป๊บนึง นี่ ติดนะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ
อ๋อ
เออ กลับด้าน กลับด้านครับลูก กลับด้าน
อือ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 
โอเค แล้วเขาก็บอกว่าให้เอาอันนี้ติดบนหลังคา ติดเป็นหลังคา
นี่ไง
ใช่
ไหนแม่
นั่นแหละครับ ต่อตรงนั้นแหละครับ ใช่ใช่ ตรงนั้นแหละ
นี่เนี่ยอันนี้รูข้างหลังรูนี้ข้างนี้หยุด
ใช่ ใช่ ใช่
นี้ไม่หยุด
ข้างนั้นก็ต่อข้างไหน ข้างขวา
ไม่หลุด
โอเค แล้วก็ใส่หลังคาใช่ไหม
อ่ะเอาไม่ได้
นั่นแหละ หลังคาใส่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ อ่ะ อีกอันนึง กดให้แน่น หลังคา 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 อืม นะ ล้อ อืม
ตัวเวกเวกไหนแม่ลูกเอก
เดี๋ยวเราเง่งมา
นี่อยู่ตรงไหนเวกอยู่ตรงไหนอ้าวร้านถ้ากด
โอ้โห ไหนกิ้ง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 อู้นบึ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 
โอ้ยหลุดยุ
นดุม <laughs>